ท่านประธานครับผมอภิปรายในนามคนที่ลงพื้นที่ทุกอาทิตย์ ไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพมหานคร ผมฟังเสียงพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรแม่ค้าพ่อค้าลูกจ้าง ทุกคนพูดเหมือนกันว่า เราไม่ได้หวังอะไรมาก แค่ขออย่าให้ถูกลืม ท่านทราบหรือไม่ครับว่าชาวบ้านในชนบทเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้าง ไม่ใช่เรื่องถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อไม่มีไหลทางหรอครับ ไม่ใช่เรื่องแหล่งน้ำเรื่องปัญหาท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซากหรอครับ หรือไม่ใช่เรื่องที่โรงพยาบาลต่างๆขณะนี้กำลังแออัดหรอครับ ดังนั้นครับท่านประธาน เมื่อมองภาพรวมผมว่างบประมาณปีนี้รัฐบาล ตั้งใจวางระบบไม่เน้นหว่านเงิน รัฐบาลวางงบด้วยเป้าหมายชัดเจนฟื้นเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำลงพื้นที่จริง และงบลงทุนยังคงอยู่ในสัดส่วนที่สูง